สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง GadGuan นั่งคุย วันนี้เราจะคุยเรื่อง
เต๋า
ว่า
นี่ก็เข้าปีใหม่มาละปี68
2568
ใช่ 2568คิดว่าไงกับ
โอเค
Apple ปีเนี้ย ว่า iPhone 16 ก็ออกมาสัก3เดือนแล้วเนาะ คิดว่าปีเนี้ยต่อไปเนี่ยตั้งแต่ต้นปียันปลายปีมันจะดีจะร้ายจะยังไงดี
ก่อนอื่นข้าพเจ้าไม่ใช่หมอดู เพราะว่าบริษัทเนี้ย เป็นหมอดูไปเนี่ยก็ไม่ช่วยอะไร จริงๆงั้นก็ปิดเทปแค่นี้เลยแล้วกัน
อ่า
บ้า
ยัง เอาดีๆ
โอเค
เฮ้ยทิศทาง Apple ปีเนี้ย Product จะเป็นยังไงการใช้งานจะเป็นยังไง จะดีขึ้นแย่ลงบั๊กจะโผล่มาเพิ่มไหมอะไรเงี้ย
อุ้ยอย่าเฉลย เฉลยคนดูก่อนได้ไงไม่ดีไม่ดี
<laughs> เออ teaser
เอางี้ถ้าเราอยากจะพูดถึงอนาคตเราควรย้อนกลับไปข้อมูลอดีต และปัจจุบันกันหน่อยดีกว่าไหม ว่ามันคืออะไรยังไง เราต้องยอมรับกันตรงๆว่าเมื่อไม่นานมานี้คุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์ กับรายการรายการหนึ่งสัมภาษณ์พอดแคสต์นี่แหละ แล้วมันหยอดไปถึงประเด็น Apple พี่มาร์คแกอัดเละเลย
เหมือนแค้นเนาะ
เหมือนแค้น
อืม
คือเราต้องยอมรับตรงๆว่าถ้าเราอ่านจากสิ่งที่มาร์คเขาให้สัมภาษณ์มันมีทั้งเรื่องที่ถูกก็เห็นด้วยนะกับเรื่องที่แกก็ bias จริงแหละเพราะว่าแกคือผู้เสียประโยชน์จากสิ่งที่ Apple ทำ
อืม
มันไม่ว่าจะเรื่องความไม่น่าตื่นเต้นของ product นวัตกรรมที่ย่ำอยู่กับที่สิ่งต่างๆที่ไม่ได้ใหม่ไปขนาดนั้นVision Pro ที่มึงทำมาก็ฝันไปเถอะว่ามันจะดี AI แกก็ดูออกว่าแบบไม่ได้ทำอะไร โทรศัพท์ iPhone มึงก็น่าเบื่อมึงดู Samsung ที่มันทำจอพับมาเล้าใจจังเลยประมาณนี้
อันนี้พี่มาร์คพูดหรือคุณเต๋าแค้นอ๋อพี่มาร์คนะ
พี่มาร์ค พี่มาร์ค
โอเคโอเคไม่ใช่คุณเต๋านะ
ประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้ที่พี่มาร์คแกบ่น
อ๋อ
ช่วงหลังๆที่ผ่านมาถามว่าจริงไหม มันมีทั้งส่วนที่จริงและส่วนที่รู้สึกว่าต่อให้คำนี้เลยนะวลียอดฮิตของแฟน Apple ทุกคน ถ้าสตีฟ จ็อบส์ยังอยู่
อืม
เชื่อเถอะถ้าสตีฟ จ็อบส์ยังอยู่มันก็จะไม่ได้ดีมากไปกว่านี้อย่างมากก็อาจจะดีกว่านิดนึง
อ่า
แต่ก็เชื่อเถอะก็จะไม่ได้หนีไปจากนี้เท่าไหร่
อืม
จริงๆรู้ป่ะทำไม
ทำไม
เราต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่า บริษัทเทค ทั้งหมดทุกวันนี้นะ เทคโนโลยีของมันอะ ช่วงก่อน 2010 นึกภาพออกใช่ไหม เราเคยใช้คอมพิวเตอร์ใช้ของต่างๆ ยุคก่อน 2010 ป่ะ ประสิทธิภาพอะ มันก็คือแบบทุกครั้งที่เปลี่ยนหนึ่งครั้งอะมันเปลี่ยนได้ว้าวมากเลยนะ
ใช่
เร็วกว่าแรงกว่า ถึงมีคำประชดไงว่า Intel ออก CPU ใหม่เนี่ยมึงพิมพ์งานได้เร็วขึ้นเหรอ ใช่มันคืออย่างนั้นจริงๆ
อืม
มันให้ feel นั้นจริงๆนะ จะให้พูดว่าประชดว่ามึงพิมพ์งานได้เร็วขึ้นจากการเปลี่ยน
ใช่
CPU แม่งก็ใช่
คือขอพูดอย่างหนึ่งนะเด็กที่อายุยังไม่ถึง20อาจจะไม่เข้าใจ feel นี้นะ
ต้องบอกว่าวันที่ iPhone รุ่นแรกเกิดก็คือปี 2007 ถามว่าทำไมปีนั้นมันสำคัญมาก เพราะมันคือการสตาร์ทครั้งแรกว่าทุกสิ่งที่อยู่บนอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ที่ต้องใช้การประมวลผลสูงๆ เราจะทำอะไรก็ตาม คือเราจะต้องคิดถึงว่าเปิดคอมทำสิ จะคุยกับคนอื่นในอีกซีกโลกนึง เปิดคอมคุยสิ ทุกอย่างเปิดคอมคุยสิ ออกมาอยู่แค
โทรศัพท์เครื่องเดียว
่นี้ เข้าใจป่ะ อยู่แค่นี้
อ่ะปี2007มันเล็กกว่านั้นหน่อยนึงมันเล็กกว่ามันเล็กกว่า
โอ้เล็กกว่าเยอะเลยแหละ
อ่า
ทุกวันนี้จอ iPhone 6.7 ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้น 3.5
อืมโอ้
เข้าใจความหมายนะ
เท่านึงเลยนะ
นึกภาพออกใช่ป่ะว่าทุกอย่างมันเหลือแค่นี้
เออ เออ
ในปี 2007 ทุกอย่างเป็นครั้งแรกมาก แผนที่ แบบนำทางได้ก็ 2007 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือทุกอย่างมันถูกย่อไปอยู่ในวันนั้นคือ 2007 มันถึงเป็นสิ่งที่โคตรว้าวมาก
มันคือสิ่งที่ว้าวมาก
คือเราสามารถแทบจะนำทุกอย่างของคอมพิวเตอร์มาอยู่บน iPhone 1 เครื่อง
อืม
2009 คุณเห็น iPad ซึ่ง iPad เนี่ย ก็เรียกว่า ทุกวันเนี้ยมันก็กลายเป็นของที่ก้ำกึ่งนะว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันแต่ว่า iPad มา มันก็เปรียบเสมือนคุณย่อคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ให้กลายเป็น คอมพิวเตอร์จอ 10 นิ้ว
อืม
ในเวอร์ชั่นทำอะไรได้หมดเหมือนคอมป่ะ
ใช่
นั่นอีกรอบหนึ่งแล้ว และหลังจากนั้น ก็พัฒนาอะไรอะ ประสิทธิภาพ ความสวยงามเครื่อง
ขนาด
กล้องถ่ายรูป ขนาด equipment ต่างๆ ที่มันต้องติดมาให้มันเก่งขึ้น
อ่า
โหดขึ้น ฉลาดขึ้น
ใช้ได้นานขึ้น
ไปเรื่อยๆใช้ได้นานขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
จริงๆ มนุษย์เป็นสัตว์ที่เก่งนะ แต่คำถามคือหมดเนี่ยมาถึงวันเนี้ย อะไรอ่ะ คือสิ่งที่ควรจะพามันไปต่อ แล้วให้อารมณ์เดียวกับเหมือน 2010 อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยเกิดขึ้นแล้ว ก็คือ AI ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย
อืม
ปัญญาประดิษฐ์ทำไมถึงน่าตื่นเต้น ลองคิดภาพนะว่า มนุษย์เราทุกคนน่ะ เราเป็นสัตว์ที่มีสมอง เราเก่ง เพราะถ้าไม่เก่งโลกเราไม่ไกลขนาดนี้หรอก
ใช
ใช่ไหม่ แต่ จริงไหมที่ทุกคนไม่ได้เก่งทุกอย่าง มนุษย์เราอะชอบหาส่วนอะไรสักอย่างมาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดใช่ปะแล้ว AI คือการเติมสิ่งที่เราขาดลงไปในชีวิตของเราให้เราเก่งหมด
อันนี้คือพฤติกรรม อืม
คิดอะไรไม่ออกก็
ถามเอง
ถาม AI
อืม
เหมือนที่ยุคก่อนหน้า AI คิดอะไรไม่ออกให้ถาม
Google
Google
อ่า
ให้ถาม Search Engine
อืม
ใช่ไหมแล้วไปเอาข้อมูลมา แต่ AI คือ Search Engine ในเวอร์ชันกูเอา Search Engine ทั้งหมดอะรวมแล้วกูก็สรุปให้มึงแล้ว
ใช่แบบประมวลผลให้ด้วยอ่ะประมวลผลคัดกรองแล้วก็มาบอกให้ละเอียดขึ้น
ใช่ เทคโนโลยีนี้เลยกลายเป็นเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นที่สุด
อ่า
ในช่วง 3-4 ปีหลัง
อืม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Apple ถ้าอยากให้พูดก็คือมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ Apple ผิดพลาดตอนเนี้ย ถ้าถามว่าให้ทำนายอนาคตเนี่ย มาประเด็นแรกเอาเรื่องนี้เลยแล้วกันเรื่องของ AI สิ่งที่จับได้จากปีที่แล้วจับได้ชัดๆเลยอะ
คือ
Apple ไม่เคยมีแผนกับ AI อยู่แล้วแต่แรก
เอาพูดง่ายๆว่าเหมือนเริ่มช้าไปหรือยังไม่เริ่มประมาณนั้นเลยใช่ไหม
feel นั้น แต่มันมีเหตุผลนะคือ
เออ
ช่วง 3-4 ปีก่อนหน้าที่ AI จะมา
อืม
Apple เลือกเอาเงินไปทำ รถยนต์
ฮะ
ใช่รถยนต์ไร้คนขับเนี่ยแหละ
อืม
รถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไร้คนขับเนี่ยแหละ ถ้าไม่รู้ข่าวนี้ลือหรือจริงหรืออะไรนะ แต่เขาเรียกโปรเจกต์นั้นว่าโปรเจกต์ไททัน
อืม
ซึ่งจะต้องทำรถยนต์ไฟฟ้าที่ ล้ำพวงมาลัยไม่มีขับนั่งแล้วขับได้เลยสั่ง Siri แบบว่า Siri สามารถขับรถแทนเราได้ทำนู่นนี่นั่นได้ คือเรียกว่ามันล้ำโอเวอร์กว่าเทคโนโลยีที่ทำได้ แล้วพี่แกก็เทเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน
อืม
ละลายหายไปเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ยุบโปรเจกต์ทิ้งไปแล้ว แต่ในขณะที่บริษัท tech อื่นๆ อย่าง Microsoft แล้วกันไปที่ Microsoft กับ Google น่ะชัดเจนเลยว่าพวกเขาเป็นบริษัทที่ขาย service เป็นหลัก การขาย service เป็นหลักแปลว่า ยิ่งมันทำได้เก่งเท่าไหร่ คนจะยิ่งยอมจ่ายเงินใช้มันมากเท่านั้น แล้ววิธีที่จะทำให้มันเก่งมากขึ้นเป็นพิเศษ มันก็มีอยู่ทางเดียวแล้วแหละ คือ ปัญญาประดิษฐ์
ก็พัฒนาไปซะ
ต้องพัฒนามัน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจึงเห็น 2 บริษัทเนี่ยกลายเป็นผู้นำของ AI แต่ Apple ไม่ใช่
อืม อืม
พอไม่ใช่ปั๊บ อย่างน้อยในวันนั้นเหมือนของปีที่แล้วอะช่วงต้นปี เขาออกไอสิ่งที่เรียกว่า Vision Pro
หวือหวาไหมล่ะตอนนั้นอ่ะ
มาก ทุกวันนี้ยังอยากได้อยู่เลย
แต่รู้ข้อเสียหมดแล้วแต่ก็ยังอยากได้
แต่อยากได้สิโห
เอาเก็บไว้ในตู้พิพิธภัณฑ์
ไม่อยากได้จริงๆ คือ Vision Pro คือการปฏิวัติวิธีการ
อ๋อ
ใช้งานอุปกรณ์ IT อีกครั้งหนึ่งอ่ะ คือถึง Facebook จะอยากไปแบบ Metaverse นู่นนี่นั่น เป็นแว่นโลกเสมือนนู่นนี่นั่น แต่ Apple คือไอ้แว่นนั้นเนี่ย คุณจินตนาการถึงหนังไซไฟออกใช่ปะ มันให้อารมณ์นั้นทุกอย่าง มันเจ๋งมากเลย ถ้าวันเนี้ยเราใส่แล้วเราแบบทุกอย่างอยู่บนแว่นแล้วเราปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
นึก
มันเป็นอุปกรณ์ที่เจ๋งมากเลยนะ
ถึงหนังเรื่องอะไรนะสตีเวนสปีลเบิร์กเล่นที่มันต้องไปไล่ซื้อลิขสิทธิ์หนังเรื่องอื่นๆมาที่มันเป็นเกมอ่ะ
อ๋อ Ready Player One
เออ Ready Player One
feel คล้ายๆอย่างนั้น
เออ
ทีนี้ถามว่าอันนั้นน่ะมันเป็นของที่พอจะแสดงนวัตกรรมของ Apple ในยุคทิมคุกได้ไหม
อืม
ได้ พอยุคทิมคุกถามว่า product ที่แบบใช่เอ้ยออกมาแล้วแบบถือว่านั่นนะ AirPods
อืม
Apple Watch
อืม
และไอ้เจ้านี่
อืม
คำถามคือ AirPods คิดยังไง ปังเปรี้ยงแต่ไม่ charisma ขนาดนั้น
ใช่
Apple Watch ปังไหมก็พอได้เปรี้ยงไหมก็ไม่ได้อยู่ในข่ายที่ทุกคนต้องมี
เออ
ซื้อ iPhone ต้องมี Apple Watch ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้น charisma ของมันก็
แต่ยอดก็ไม่แย่ อืม
ไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่
แล้วก็มาที่ตัวนี้ แต่พอเป็น AI ปุ๊บเอาละ Apple พอมันไม่มีแผน มันทำอะไรอ่ะ บริษัทมีตังไงพอบริษัทมีตังทำอะไร
ไปซื้อ
ใช่ทุกอย่างคือ
เขาเรียกว่าแก้ปัญหาด้วยเงิน
แก้ปัญหาด้วยเงิน
อ่า
เพราะฉะนั้น AI ของ Apple ปีที่แล้วคือการเปิดตัวเพื่อบอกว่าเฮ้ยกูทำได้นะแต่สังเกตเพราะว่าที่ทำได้อะถ้าว่ากันด้วยเนื้อ
เออ อืม
ไม่ได้ต่างจากคู่แข่ง สิ่งที่ Apple พยายามขายคืออย่างน้อย AI กูอะปลอดภัยกว่าชาวบ้าน
อ่า
การเก็บข้อมูลการเข้ารหัสการประมวลนู่นนี่นั่นต่างๆใน Deeply ทางเทคนิค ถือว่า เหนือกว่าชาวบ้านปลอดภัยกว่าชาวบ้านนั่นคือสิ่งที่เขาคุยนะแต่เรื่องความสามารถเป็นจุดที่ยังไงตอนเนี้ยตามเขาไม่ทันเพราะฉะนั้นเรื่องแรกถ้าให้พูดเลยปีเนี้ย เป็นปีที่ Apple จำเป็นมาก WWDC ปีเนี้ยที่จะออกในช่วงมิถุนายนน่ะ ถ้า ภาษาที่รองรับ ไม่เพิ่มความสามารถ ไม่เคลียร์
อืม
บุคลิก ความเป็น AI ของ Apple ไม่ชัด บอกเลย เตรียมย้อนรอยเหมือนยุคตอนออก iOS 6 ได้เลย
อืม
iOS 6 แผนที่ Apple Map แม่งคือด่างพร้อยมาถึงทุกวันนี้นะสวยและใช้ดีเฉพาะเมืองใหญ่ส่วนที่อื่นคือ
อ่า ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องแม้กระทั่งที่นี่ก็ตาม
เออ
รู้ใช่ปะถึงได้เห็นไงว่าทุกวันนี้ Apple Map แม่งไม่สามารถทำแล้วออกมาชนะ Google Map ได้ทั้งที่บริษัทมึงรวยกว่าและนู่นนี่นั่นกว่านะ
ใช่ อืม
ต่ออย่างต่อมา เขาบอกไม่มีนวัตกรรมนู่นนี่นั่น ก็เห็นด้วยในมุมหนึ่ง
อืม
แต่ที่น่าหงุดหงิดกว่าการที่ไม่มีนวัตกรรมคือ
คือ
ในฐานะที่ใช้ มาตั้งแต่ 2008 เครื่องแรกเป็น Mac
อืม
iPhone ตั้งแต่แรกทุกอย่างเห็นมาตั้งแต่ยุคที่ UI มันยังเรียบๆ2มิตินู่นนี่นั่น
ขอพูดอะไรอย่างนะคุณอย่าใช้คำว่าเห็นเลยคุณใช้ <laughs> คุณใช้
ใช่
เออ
ใช้จนไอ้หลังกล้องเนี่ยมันเคยแซวผมอะว่าถ้าชอบขนาดเนี่ยซื้อหุ้นไปเลยไหมใช่ซื้อแล้วเพราะฉะนั้นควรพูดได้แล้วใช่ไหม
ใช่มึงมีสุดเพราะมึงคือผู้ถือหุ้น
โอเคต่อพัฒนาช้าไม่ได้โกรธ
อืม
แต่ที่แย่ที่สุดในความคิดเลยนะทุกวันเนี้ยผมมีคำแซวกับ Apple ให้ทุกคนฟังง่ายๆเลย อนุรักษ์บั๊กเก่า สร้างบั๊กใหม่ ใส่ใจบั๊กอนาคต มีแต่บั๊ก คุณจำ Apple ที่ใช้แล้วเสถียร แบบงานแบบเป๊ะเลยอะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ผมว่าช่วงประมาณสัก iPhone 7 ป่ะ
เก่ากว่านั้นอีก
จริงเหรอ
แล้วแผลมันค่อยๆเริ่มออก
อืม
ถ้าเป็น iOS ส่วนตัวเลยนะหลัง 12 13 14 แถวเนี้ย 12 13 14อ่ะอาการเริ่มมาแล้ว
อืม
และหลังจากนั้นคือโอ้โห แจกบั๊กตลอด
อืม
Mac OS นี่ไปกันใหญ่ ไม่เคยมีเวอร์ชั่นเอางี้ตั้งแต่หมดยุคเสือ Puma Cheetah Jaguar Panther Tiger Lion Leopard Snow Leopard แล้วขึ้นแบบเป็นชื่อสถานที่สำคัญของแคลิฟอร์เนียมาจนถึงทุกวันเนี้ย ไม่มีเวอร์ชั่นไหนเลยที่สมบูรณ์พร้อม
อืม
คุยทุกฟังก์ชันมามันจะต้องพิการไม่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วผ่านไปอีกปีหรือ2ปีไอ้ฟังก์ชันเหล่าเนี้ยค่อยเข้าที่พอเข้าที่ปุ๊บออกฟังก์ชันใหม่ไปทำอีกฟังก์ชันหนึ่งพิการต่อและยังไม่นับแอป Third Party หลายๆตัวที่ใช้กับ Mac ที่ ไม่เข้ากับเครื่องสักที วนไปอย่างเงี้ย กี่ปีแล้ว ก็ไม่หาย
น่าจะถ้าตีเป็นปีนี่เฉียด10 ปีแล้วนะ
เป็น10แล้วครับ
โอ้โห คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ใช้ MacBook ไม่ได้อะไรไงแต่คร่าวๆอ่ะถ้าไล่ชื่อตัวระบบปฏิบัติการอ่ะหลักสิบชัวร์
อย่างต่อมา
เออ
ให้ Apple Watch ละกัน ส่วนตัวนะ มันเป็นของที่ออกมาอรรถประโยชน์ทุกอย่างดีชอบหมดเลยนะ แต่คำถามคือวันเนี้ย Apple Watch ครบ10ปีแล้ว พอรุ่นซีรีส์10ที่เพิ่งออกตอน iPhone 15 คือครบ10ปีแล้วนะ ไปไงต่อดีล่ะ Apple Watch Ultra ที่ออกมา ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ พลิกหรือเปลี่ยนนะ ส่วนตัวนะ รู้ป่ะคืออะไร
อืม
วิธีแก้ปัญหา Apple Watch Edition ที่เป็นไทเทเนียมทำแล้วขายไม่ออก
อืม
ก็แปลงให้มันเป็นนาฬิกาสไตล์แบบ Garmin ถึกทน Adventure
อืม
หา story ให้มันใหม่ แต่ข้างในไม่ได้ต่างกับ Apple Watch แบบเดิมๆที่ใช้
อืม
แต่ซื้อไหม ซื้อ <laughs>
หลอกกันไม่ได้ฮะสายตาหลอกกันไม่ได้แต่ซื้อไหมซื้อ
ใช่ซื้อ ซื้อ
อืม
นั่นแหละ แต่ยอมรับเลยว่าห่วงเรื่องนี้ว่าคุณต้องหา way ให้นาฬิกาตัวนี้มีคุณค่ามากกว่านี้ต่อ อย่างต่อมา AirPods คือเราไม่เถียงนะว่าคุณภาพหูฟังคุณดี ใช้งานกับคือเป็นของที่ขาดไม่ได้กับการซื้อ iPhone ถ้าถามว่ามี Apple Watch กับ AirPods วางข้างๆอะซื้อ iPhone เสร็จซื้ออะไรต่อ ซื้อ AirPods น่าซื้อกว่าปะ
ใช่
แต่ทุกวันนี้เมื่อไหร่แกจะต่อระหว่างเครื่องข้ามเครื่องหรือนู่นนี่นั่น เฉียบเฉียบเสถียรเสถียรสักทีวะ
ใช่
เออ
เห็นด้วยอันนี้เจอประจำ
ใช่ไหมอ่ะและหลังจากนี้ไปอ่ะ AirPods มันยังจำกัดอยู่แค่วงคนใช้ iPhone บอกตรงนะ ยาก มันควรเป็นหูฟังที่ไปตีตลาดชาวบ้านได้ แล้วต้องได้คุณภาพเสียงเหมือนที่มึงต่อ
Utility อืม
Apple สักที
อืม
และอย่างสุดท้ายโดยส่วนตัวนะ จุดอ่อนของบริษัทนี้มาแต่ไหนแต่ไรเลย Service
อ่า
เท้าความก่อนว่าบริษัท Apple เนี่ยแม่งเป็นบริษัทที่เก่งในเรื่องการทำฮาร์ดแวร์ทำฮาร์ดแวร์มาหนึ่งตัวปุ๊บ อะไร run ฮาร์ดแวร์คือซอฟต์แวร์ใช่ไหม
ใช่
OS ของมัน แล้วการที่ทำ OS ไป run ฮาร์ดแวร์ตัวเองได้ทำด้วยกันอ่ะ มันออกมาผลงานยังไงก็ต้องดี แต่ถามว่ามีฮาร์ดแวร์ดี
อืม
มี OS ดี ต้องมี service ที่พามันออกไปใช้ประโยชน์บนโลกกว้างได้ปะ
อืม
เรื่องนี้ Apple ทำได้แย่มาก ทั้งเรื่องฟังก์ชัน ทั้งเรื่องความเสถียร และราคา คิดดูว่าเข้าใจนะว่าทุกวันนี้เขาพยายามลดรายได้ของฮาร์ดแวร์ลง เพราะว่าถ้าเราไปดูในผลประกอบการอะ Apple อยู่ได้ทุกวันเนี้ยด้วยยอดขายของฮาร์ดแวร์โดยเฉพาะ iPhone นะ
อืม
60% ขึ้นของเงิน Apple ที่ได้ทุกวันนี้เกิดจากการขาย iPhone ซึ่งทุกวันนี้มัน slow down ลง เขารู้เรื่องนี้แหละ แล้วเขาก็เพิ่มรายได้ส่วนที่เป็น service ให้มันมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงการปรับพวกฮาร์ดแวร์ไปใช้ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ที่ทำเป็น CPU ใน in-house ตัวเองที่เป็น M series ต่างๆพวกนี้เป็นทิศทางที่ถูกต้อง
อ่า
แต่ตราบใดที่อินเทอร์เน็ตและ service ไม่ว่าจะ iCloud Apple TV
Apple Music
Apple Music หรืออะไรใด ๆ ก็ตามอ่ะยังไม่สามารถทำให้โดดเด่นกว่าคู่แข่ง หรือความสามารถดีกว่าคู่แข่งได้ บอกเลยวันหนึ่งเรื่องพวกนี้จะย้อนใส่ตัวเขาเอง แล้วมันจะพังทั้งระบบเอา
แล้วหุ้นที่คุณถือก็จะตกลง
เออช่างมันเถอะ ชิงขายทันอยู่แล้ว โอเคนะ
<laughs>
อ่ะต่อถ้า Apple แก้เรื่องนี้ได้สำเร็จเมื่อไหร่นะ มันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรไร้เทียมทานเลย
อืม
แต่เชื่อเถอะ อยู่มาจนถึงทุกวันเนี้ยถ้าวันที่สตีฟ จ็อบส์อยู่MobileMe มันล่มวันแรกต่อหน้าต่อตาได้
อืม
เออ มาจนถึงวันเนี้ยยุค iCloud อะแล้วมันยังเป็นอย่างเงี้ยคำว่าเป็นอย่างเงี้ยคือ ใช้แม่งก็ไม่ได้เสถียรฟังก์ชันบางอย่างของ Google
อืม
หรือบางอย่างของ OneDrive Microsoft
อืม
ก็ทำได้ดีกว่า โชคดีนะ คุณขายเรื่องความปลอดภัยไว้เยอะ ซึ่งอันเนี้ยเข้าใจใช่ป่ะ เลยทำให้ยังอยู่ แต่ Subscription ที่คุณจ่ายให้ Apple เดือนเดือนหนึ่งเนี่ย
อืม
โหดนะเว้ย ประมาณนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า ขอให้ บริษัทที่รักของผมนะ ช่วยทำอะไรให้มันแบบ ชัดเจนทำทัน แล้วก็มีจิตวิญญาณ ของความเป็น tech มากกว่าการหาเงินมากกว่านี้หน่อยอะได้ปะ
ทำแล้วให้มันจบๆไปเลย
เออ ให้มันแบบรู้สึกว่ามันเป็นบริษัท tech มากกว่านี้แต่มันก็เถียงไม่ได้นะ เพราะว่าเรามี CEO คนปัจจุบันอะเป็น CEO ที่หาเงินเก่ง
อืม
เรื่อง tech มันไม่ได้เท่าจ็อบอะแต่ว่าเรื่องหาเงินน่ะทิมคุกมันเก่งมากอะ
ผมว่าจ็อบไม่ได้เก่งเรื่อง tech จ็อบเก่งเรื่องรายละเอียด
ใช่
เออ
ทำให้เขาทำได้ไง แต่วันเนี้ย
ใช่
Apple รวยแล้วครับ รวยมากแล้ว ชะลอความรวยแล้วช่วยทำให้แฟนๆ รู้สึกว่าบริษัทเนี้ยมันน่าตื่นเต้นอีกครั้งได้ปะ อยากได้แค่นั้นเลยอะพื้นฐานคุณแม่งดีหมดเลยอะแต่มันไม่แค่มันไม่น่าตื่นเต้นอะนะ แล้วก็แค่นั้นแหละ นี่เอาจริงๆเขารู้หมดเลยนะว่าเราถ่ายเทปอะไรก่อนหน้าเราก็เลยถ่ายเทปนี้ได้
สีมันคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ฉากมันคล้ายๆกันเนาะ
เนอะเออ
เออ
ไปแล้วเย็นแล้วไปกินข้าวดีกว่า และทั้งหมดนี้คือ GadGuan นั่งคุย เจอกันใหม่เมื่อมีเรื่องครับ สวัสดีครับ